อ้าว
ปิดไม้ไฟ
อ้าว
Happy birthday
to you. Happy
birthday to you.
อ่ะเดี๋ยวมา
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy
birthday.
ไปเป่าพร้อมกับป้าหนึ่ง
Happy birthday to you.
เอาลุงล่าลุงล่าก่อน
อ่ะลุงล่าอวยพรให้เมีย
ก่อน
อวยพรให้เมีย
ปีนี้อายุเยอะแล้ว
18เอง
ปีนี้เล่นหวยบาบา
เจ็บจี๊ดในใจ
อย่าซื้อซัวไปกินเบียร์
เฮ้ยเบียร์เจ๊ก็ซื้อมาให้
อย่าไปนอนกลางคืนเอ้ยอย่าไปนอนกลางวัน
เฮ้ยกลางคืนเอง
นอนกลางคืน
เองกลางคืนก้น
เกษา
โอ้ยรวยไหมอะไรสุขภาพแข็งแรงก็มาตบ
สุขภาพแรงๆให้รวยๆสุขภาพแรง
ให้รวยๆสา
เอาน้องพาวน้องพาว
ว่าไงคะ
น้องพิมพ์เอาน้องพิมพ์อวยพรให้ป้าหนึ่ง
ว่าไงคะลูก
ให้น้องพึ่งให้น้องให้ป้าหนึ่งทำอะไร
ขอให้ป้าหนึ่งมีความ
สุขภาพแข็งแรงเอายกมือด้วยอ้าว
แกง
แยง
ป้าหนึ่งมีความสุขอ่ะ
ขอให้เค้กชิ้นใหญ่ๆให้หนู
พูดสิพูดสิ
ก็ไอ้มานี่จุด
เอาน้องพิมพ์น้องพาว
น้องพาวน้องพาวน้องพาวว่าไงคะลูกอวยพรมาถึงว่าไงคะ
ให้ป้าหนึ่งอะไร
มีความสุข
มีอะไรอีกนะ
มีอะไร
มีอะไรอีก
ให้ป้าหนึ่งถูกหวย
ตอนมันจุดไว้
ขอให้ผอมๆได้ไหมผอมๆได้ไหม
ๆอยากกินเหล้า
ขอให้ป้าหนึ่งผอมๆเอาพัตเตอร์มาพัตเตอร์มา
ให้ป้าหนึ่งทำไม
ขอให้
ป้าหนึ่ง
ขอให้ป้าหนึ่งห่วงรวยเร็ว
ถูกหวยเร็วๆงวดนี้ได้ไหม
ๆได้
เลขอะไร ที่เราคุยกันไว้เลขอะไร
แล้ว
เลขอะไร
อวยพรเลยอวยพรเลย
อะไรก็ถูกหมด
ขอให้ป้าหนึ่งมีเงินเยอะ
แล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีก
สุขภาพเป็นไงสุขภาพเป็นไง
ๆสุขภาพไม่แข็งแร
Okay.
แล้วอะไรอีกลูก
อ่ะเมื่อกี้โบส
อะไรอีกมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
หอมป้าหนึ่ง
หอมป้าหนึ่ง
Happy birthday to you เอาเป่าลูกหลานเป่าเป่า
เอาหนึ่งสองสาม